โธ่พากันตักเป็นวันเป็นวันอยู่อันนี้เนาะสบายดีเด้อโดยโดยโอ้พี่น้องเอ้ยพากันเฮ็ดจักคนเนาะอันนี้เนาะ <laughs> อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ไวดีเนาะ
จิมมี่
จิมมี่เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเลยไปพุ่น
เออเนาะ
เอา
ต่างช่วยกันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตั้งซอยกันเด้อถน่อยเด้อ
เออ <laughs>
ถ้าส่งไล่
ถ้าส่งไลน์โอ้ยเพิ่นบ่มีชื่อบ่ดิ
เออ อันนี้
<laughs>
เอาเท่าเตี้ย
เออเนาะ
อันนั้นเอาสองคน
แจ้งข่าวดีเพิ่มเติมอีกเนาะพี่น้องเนาะคือ
โดย
งบโครงหลังคาแล้วก็ค่าสร้างพี่น้องเนาะก็คือตอนนี้มีอะไรไปดูเด้อมีเข้ามาอีกแล้วเนาะเป็นเงินของทางแม่ยายตาคือเก่าพี่น้องเนาะ
โดย โดยดีใจเด้เออผู้ขาที่เลยบ้านได้เฮือนก็ย้อนแม่ยายตานี่แหละผู้ขาก็ขอขอบอกขอบใจแม่หรือขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งได้เออตลอดทั้งครอบครัวเฮือนซ่านของแม่หั่นแหละว่า
โดย
เออขอให้แม่หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อบ่ให้แม่มีความเจ็บความไข้ได้แม่เอ้ยที่ว่าได้ซอยลูกซอยหลานมาจนเกือบสิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วแต่ว่าผู้ขาก็ขอนำจิตนำใจและต่อบุญแทนคุณแม่เด้อแม่เด้อสาธุแม่บ่าวแสน
ใจแห้งบ่แม่ตู้
บ่าวแสนผมมาเป็นสะพอกสะพานกะผู้ขาก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆนะ
อ่า
อืมไปมาทางใดก็เอาให้มีผู้
ตู้เพิ่นดีใจแห้งพี่น้องเอ้ย ปาโธ่เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศท้องฟ้าพี่น้องเอ้ยปาโธ่สดใสดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศลมๆเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก่อนเนาะกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะหรืออยู่ฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนเดินทางมาที่บ้านของแม่ตู้พันธุ์มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเข้ามาเบิ่งอ่าดินก่อนเนาะพี่น้องเนาะทางประตูเพิ่นอ่าใส่ไปฮอดไสแล้วเอาเข้าไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางแม่ยายตาเพิ่นโทรมาบอกว่าให้อ่าจ้างเนาะให้จ้างหรือว่าให้หาคนมาซอยก็ได้ว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแบ่งเบาเหือแรงของทางประตูกับหลานแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเราสิใช้เองก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็เมื่อยได้พี่น้องเอ้ยเอาดินเข้านี่ถือว่าเป็นเคสที่ว่าหนักอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาดินเข้าห้องเรือนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่เพิ่นก็เลยบอกว่าให้บ่แสนโทรบอกอ่าให้หาคนเข้ามาซอยแหน่เด้อว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นอ่าเอาเข้าฮอดส่ำใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางบ่แสนสิเข้าไปหาทางแม่ตู้เพิ่นก่อนเพิ่นก็อ่าหยิบถ่านอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะหยิบถ่านบ่คืออั่นให้ถ่านนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เออโตลงมาเบิ่งทางแม่ตู้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศลมๆคือเก่าเนาะ เออโต คันอยู่นี่เนี่ยแม่นหม่องผลิตถ่านเนาะแม่ตู้เนาะ
หาเงินหาทองเนี่ยเอ้ย
โดยสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
โดยสบายดีเนี่ย
โดยโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
หม่องหาเงินหาทอง
โดยหาหาหาแล้ว
<laughs> หม่องนี่ไปพุ่นแม่นเฮือนบัดนี้เนาะ
โดย
เออโต พี่น้องเอ้ยกำลังกำลังคลอดบ่แม่ตู้นี่
กำลังขวดออกวังเสาร์นี่
โอ้ผู้ทานงามอีหลีนี่เนาะ
โดยงาม
โอ้สิกล้าอยู่ได้แม่ตู้ไว้ทานนี่เนาะ
กล้าอยู่กล้านะ
นี่ กล้าเนาะ
โดย
เออขนาดว่าเตาอบยังส่ำนี้เด้นี่เนาะ ยังกล้าคักเด้
เตาเออกันเตาอบแห้งกว่านี่อันนี้เตาผี
เอ้ย เอออันนี้อันนี้เตาผีพี่น้องเอ้ยว่าผิดกินนี่เนาะ
โดย
<laughs> อันจะได้ไปตู้เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสได้อัน
โดยคือว่าแล้วละบ่
เอาแล้วแหละ
โดยคือว่าซั่นแหละ
ว้าเจ้าด่วนแท้
มีแต่พวกวัยรุ่นเพิ่นนั่นแหล้วหมู่อันน้องบุญทวีนั่นแหล้ว
อ๋อบ่เพิ่นพากันเฮ็ดบ่
โดยกับมีไอ้น้อยแน่ผู้ใหญ่ผู้หนึงอยู่ในหัน
อ๋อโดยโดย
โดย
ไปสามไปตู้ไปเบิ่งก่อนเนาะจักคนก่อนเฮ็ดจักคนก่อนไปตู้รวมทั้งหมดน่ะ
โดยโดย ลูกน้องอูสาก็สอง
อ่า
เออเพื่อนเท่าน้อยก็สอง
โดย
แล้วก็ น้องบุญทวี
โดย
แล้วก็ผู้ไรอีกผู้หนึ่งผู้ชายผู้ใหญ่หัน
อ่า ไปไปไล่อยู่พุ่นแล้วจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ
โดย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 ไปไปไปเบิ่งอยู่พุ่นก็ได้
จักคนกับ เนาะไปตู้เนาะไปเบิ่งพุ่นก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
แม่มาหาไปตู้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะคือเห็นยิบทานอยู่จ้ะดอกเอ้ยให้ทานอยู่ ไปเบิ่งก่อนเนาะไปตู้
โดยเบิ่งขวดทาน ไปโลดบ่เนี่ย
<laughs> อ่าโดย ป้าเดี๋ยวลูกไปถ่ายพุ่นเด้อ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าโธ่พากันตักเป็นวันเป็นวันอยู่อันนี้เนาะ สบายดีเด้อ โดยโดย โอ้พี่น้องเอ้ยพากันเฮ็ดจักคนเนาะนี่เนาะ
เท่านี้แหละ
<laughs> อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ ไวดีเนาะ
โอ้ สองมือ สามมือ
สามสามมื้อแล้วบ่ อ่า
บ่บ่บ่ฮอดสามมือนะสองมือครึ่ง
สองมื้อครึ่งเนาะ
แม่น
อ่าสองมื้อครึ่งสองสองมื้อนี้บ่
ครึ่งหนึงมือนี้นี่แหละ
สอง ครึ่งครึ่งมื้อนี้เนาะ
แม่นแล้ว
เออครึ่งมื้อนี้ ว้าพี่น้องเอ้ย
ผู้เดียวก็บ่ไหวดอก
โอ้ผู้เดียวบ่ได้แล้วผู้เดียวเนาะ โอ้โตพูดล่ะพากัน บุญบั่นบุญบั่นอยู่อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
<laughs> โดยสบายดีครับผู้ทางน้องน้องหยังก่อนนี่นะ
นี่
เออจิมมี่บ่
โดย
จิมมี่ก็ มาซอยพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งเบิ่งขึ้นเบิ่งก่อน อ๋อ
คนแถเนี่ย กรรมกรร้าย
<laughs> กรรมกรลายดีเนาะ กรรมกรลายดีดิ โอ้เจ้าพี่น้องเอ้ย
กรรมกรสนัด
<laughs>
เอามือนี้เป็นวันเสาร์นะ
วันเสาร์ว่ามื้อนี้น่ะ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไวไวไวเนาะ ที่แต่ลินบ่มาโดดพากันเอาข้าวบุญบั่นบุญบั่นเขาเลียวพี่น้องเอ้ย อืมคักอีหลีดอนี่ <coughs> มีแต่ยังยังแต่มาน้ำบัดนี้เนาะแม่ตู้เนาะ มาน้ำสิบรถเนาะสิบรถก็ โอ้เกือบเบิดเลยได้นี่พี่น้องยังเหลือยังเนาะ
เบา
เกือบเบิดยังยังเหลือเข้าไปว่าไรแล้วก็ อาศัยทางนั้นทางนี้เนี่ยก็ยังเหลือรถรถเดียวเนาะไปตู้เนาะ
โดย
เออยังอยู่รถหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่
มันสิบ่เหลือดอกเปิดน้ำแต่เดี๋ยวมันสิได้ตักเติมอีก
อ่า แม่นแม่นยุบยุบเนาะ
น้อยมันโยกได้
เออมันยุบ
บ่เหลือนะผู้ดีโลด
พอดีพอดี พอดีเลยสิบรถนี่
รีบรถผู้ดีแหละผมบ่ได้เปิดน้ำ
เอ อตัว
แม่กรรมกรผู้นี้ใหญ่กูมูนี่
เนาะ
เสือลาย
ใช่ค่าแรงอะไรเด้บาทนี่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ใช่ค่าแรงอะไรเด้เนาะ จังว่าสิว่าเอ้าว่าฉันใช้แรงงานเล็กแพงเด้เนาะ ว่าฉันว่าซี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิ่นพากันมาเฮ็ดซอยกันเนาะ
แม่นแล้วบ่แม่นเราอยาก เราซอยกัน
เออจังว่าเพิ่นก็อยาก
การโรงเรียนนี่แหละเพิ่นซอย
เออเพิ่นก็อยากได้อัน มาซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อ๋อโต
กลางคืนก็แม่นพ่อตู้
อะไรซื้อก็ต้มขนมเพิ่นก็ได้เนาะแม่ตู้เนาะ
กลางเว้นก็ ลูกหลานทั่วๆไปนี่แหละ
เออโดยโดย อ่า แม่ตู้
โดยโอ้
อ่ะอันนี้เนาะ ซื้ออันนี้มาต้อนอันนี้อันให้ทางน้องๆน้องเพิ่นแจกอยู่กันกินก็ได้
หำหำอยู่พุ่นหำ
อ่าเป็นพวกเครื่องดื่มมันนะ แบ่งกันกินนะครับเด้อพอคู่กันบ่บ่าวก็จับเอาจับเอาบ่ได้
อย่าอย่าเฝ้าได้ปั้นกันให้มันคู่กันได้ลูก
นับเบิ่งดอก คู่กันบ่
ไปขนม
เออ เออนั่น คู่กันบ่
เออพูดหน่อยๆคันไผบ่พอแล้วก็ เอานมในเด้อนี่
<laughs> เอาพูดน้อย
อ๋อกรรมกรเป็นตนายเนาะ
เอา
ญาติกันปุ๊บปับปุ๊บปับ
เอาก่อนหลายขนาดเด้อเอากินขนมกันกันแล้วเนาะเออเขาว่ามันบ่พอกันกะ
เออขนมเด้
เออก็ต้องขนมก็ได้ โอ้บ่บ่แซงก็
เอานมลูกเอานมไป
บ่ก็คิดว่าบ่คิดว่าสิบ่หลายคนปานนี้ได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปในไรพี่ไรจะมีอะไรบ่
เออ ได้อยู่บ่
กินน้ำกันไปลูกไป
ถึงกันเด้อหามเด้อขนมนี่ขนมนุ่มนี่
นี่ยังขนมเด้นี่
เออขนมก็แบ่งกันกินเนาะ อ่าตัวบ่ฮู้ว่ามีจักคนน่ะนะแม่ตู้ลูกก็เลยซื้อมาจะมันจะขวดบ่นี่ห้าขวดบ่คือ
พอแล้วพอแล้ว
เท่าน้อยเท่าน้อย
พอแล้ว
ได้แล้วบ่น้อย
<laughs> โอ้ยขอโทษขออภัยนะหลายๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
โอ้ยโอ้ยบ่เป็นหยังซ้ำนี่เพิ่นก็
<laughs>
พอแล้ว
อ่าไปตู้อ่ะใส่ไม้ก่อนเนาะ
เลยเก็บเขาอันนั้นให้นะ
อ่าใส่ไม้ใส่ไม้เด้อไปตู้เด้อมันยังพกยังมานำมันน่ะไปตู้
อันนี้บ่
โดย แนวแก้ปวดบ่
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs>
หำหำอะไรมาหำ
เอ่อถุงถุงยางเพิ่นนั่นใส่ถุงใส่นั่นไม่ได้หามเด้อเก็บโฮมไว้เด้อถุงเด้อ
เก็บเด้อ
เออเก็บโฮมไว้อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพากันกินน้ำพักผ่อนซะก่อนเนาะ
เขากล่องบ่ เลยบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอะญ่าให้เพิ่นจังไดก็ได้
เออโดยเฮ็ดเฮ็ดดีๆนะมีแต่จักคนก็
มีแต่หก
หกคนเนาะ
โดย
เออหกคนนี่เฮ็ดมาจากมือแล้วนี่สองมือบ่
สองมือสองสองมือ
มือครึ่งเนาะ
สองมือครึ่ง
สองมือครึ่ง
เออคือมือ
บ่บ่เต็มมือซ้ำเนาะ
บ่เต็มบ่เต็มมือนี้บ่เต็ม
เอ อโดยโดยโดย
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกันเมื่อวานนี่อีดีรอเดี๋ยวพอเดี๋ยวมันยังเหลือห้องหนึง
อื
พอดีเพิ่นพากันลุมใส่มื้อเช้านี่
ม โอ้โดยโดย
เพราะว่าเอาดินมันก็ยากดินมัน
มันมันเป็นก้อนบ่
โดยดินมันเป็นขอ
อ่ามันเป็นก้อนเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
เวลาเราตักแล้วมันมันบ่อยากนั่นบ่นี่
เออมันมันอยากเอายาก
เออก็มันอยู่ไกลแน่เนาะ
โดย
เออโดยโดยโดย เออเจ้าเนาะพี่น้องเนาะหกคนเนาะ
โดย
ที่ว่าเฮ็ดดีพี่น้องเอ้ย
มาเข้ากล้องนี่เต้ผู้เหตุการณ์เหตุงาน
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะมันมาพี่อยู่เนาะเออมานั่งมานั่งพี่เนาะ
มาเพมานั่งเอาเงินอยู่ทางนี้
สิสิจ่ายเงินอันที่ว่าคนดินเข้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออให้เพิ่นจ่ายเองเด้อ ให้เพิ่นจ่ายเพื่อน
เอ อโตหกคนเนาะ ที่ว่าเฮ็ดดีๆหกคนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสองสี่หก
โดย เออผู้นั้นพิเศษอยู่ทางในก่อน
หกคน อ่าหกคนพี่น้องเอ้ยเนาะก็แปดพูดนั่นเนาะแปดสองคน เอ่อสองคนนั้นเออโตพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดี ถึงคนละแสนเนาะคนละแสนก็พอดีเจ็ด เจ็ดแสน
แปดคนสองคนถึงคนห้าสิบ
อ่าเนาะพอดีเลยเนาะ พอดีอ่าคำว่าอะไรคนละแสนนี่ก็พอดีหกแสนเนาะนี่เนาะหกแสน
โดย
อ่าอยู่พุ่นก็สองคนคนละห้าสิบก็พอดีอัน อ่าเจ็ดแสนเนาะ <laughs> โอ้ยเพิ่นช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออซอยเพิ่น
อ่าโดยโดย เอาเริ่มไปตู้เด้อเดี๋ยวลูกสิเอาให้เนาะจะกลับพากันไปแบ่งกันเนาะไปตู้เนาะ
โดย
อ่าแบ่งกัน
ขอบอกขอบใจหลายอย่าง
อ่าเท่าไรกันเนาะ
แบ่งให้เขาโหลดเนาะ
โดยโดยแบ่งกันก็ได้ไปตู้เอ้ย เจ็ดแสน
กกกี้
<laughs>
จิมมี่
จิมมี่เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเลยไปพุ่น
เออเนาะ
เอา
ต่างช่วยกันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตั้งซอยกันเด้อถน่อยเด้อ
เออ <laughs>
เขาส่งไล่
ถ้าส่งไลน์โอ้ยเพิ่นบ่มีชื่อบ่ดิ
เออ อันนี้
<laughs>
เอาเท่าเตี้ย
เออเนาะ
อันนั้นเอาสองคนเฮ้ย
เฮ้ย เออ
มานี่มาเอาเงินนี่
อะ
นี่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 เขามานี่
อัน อัน เอาใส่เนาะพี่น้องเอ้ย
เอาเอา
เจ้าของเฮือนบอกก็ได้
เอ
นั่งลงดีๆ
อ
นบ
<laughs>
เอา
อ๋อเท่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
หลายคนดีนี้อันนี้เนาะ
อ่า ขอบอกขอบใจเพื่อนนะจี้
เออเออโต
นักเรียน
ดีใจบ่ได้เงินทำดีใจบ่สิพากันไปทางไหนมื้อนี้มีบุญได้เดี๋ยวนี้น่ะ บุญที่สองเคยไปบ่บุญที่สอง
บ่เคยไปจักเทื่อหรอก
บ่เคยไปบ่ไปตัว
บ่
เออ
พวกบ้านแถวนี้
เบิดอย่างนั้นเลยไปบุญแข่งเฮือแล้วก็บุญบรรทัดเบิดเท่านั้นื
โดยโดย อ ม
กันน่ะบ่ได้ไป
พอดีแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็พอดีเป็นเจ็ดแสนพอดีไปเลยเนาะ
โดย
เออตัวหลายคนคือว่าเลยเนาะไปดูเนาะ
โดยหลายคนเนี่ยโดยซอยกัน
ซอยกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ
ยันบ่แล้ว
อเอาดินเข่าก็ไว้เลยเนาะไปดูเนาะ
โดยไว้อยู่
ไว้ไว้พี่น้องเอ้ยข้าวเดียวนึงก็
ไว้
เป็นล้นเลย
โดย
<laughs> เออ เอาเอาดีใจนะไม่ตู้เพิ่นบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดยค่ะ
แล้วก็สิมาแจ้งข่าวเพิ่มเติมอีกมื้อนี้เนาะ ไปตู้เพิ่นเพิ่นถามฟังกันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ข่าวข่าวดีอย่างอีกเด้จะเพิ่มเติมอีกบัดนี้เนาะ <laughs> ก็คือพอดีทาง เอ้าฉันก็ให้ทางอัน อ่าน้องๆเพิ่นขอบคุญขอบคุณทางแม่ยายตาก่อนเนาะ
เออขอบบุญขอบคุณเพิ่นก่อนลูก
อ่า ลืมบอกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยกมือ
อ่า
ขอบอกขอบใจเพื่อนลูก
เป็นเงินของทางแม่ยายตาเด้ออันที่ว่า
ที่ปินมาหาเพื่อนพี่
โดยโดย
อ้าวขอขอบอกขอบใจเด้อเป็นนั่นมาเอาเงินให้คำมาให้
โดย
ขายหงอยงานพุทธผู้ทุกคนนี่ขอขอบอกขอบใจได้หลาย
โดย
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
อ้าวเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะ
อ่าอยู่ดีมีแห้งความ
โดย
อืม
เจ็บจะได้ความไข่ยาสุนี้
ขอบคุณขอบใจหลายๆแม่ย่าเอ้ยที่ว่าซอยลูกซอยหลานซอยกรรมกรเพื่อนนี่แล้วพวก
<laughs>
เออเด็กๆหน่อยๆเพื่อนอยากกินน้ำกินในแล้วก็ต่างว่า
สิว่าสิเราสิได้กินเนาะไปตู้เนาะ
โดยก็ต่างว่าเฮ็ดซอย เออแล้วว่าพอได้ซื้อ บัตรซื้อเบอร์เพื่อนผู้มีโทรศัพท์ผู้บ่มีก็บ่ได้ซื้อ
<laughs> ซื้อต้มขนมกินนั่นแหละเนาะ
โดยซื้อข้าวต้มขนมกินเบิกน้ำในเด้ว่านี่เบิกไปเบิดกูคนเลยเด้
อ่า เบิกแล้วบ่ มีเบิกมีเบิกแล้วบ่
โดยผู้นั้นก็
อ๋อ
สิบผู้นี้ก็หา
<laughs> เลย
หันอันนั้นหันจนนอนทางหันกับ
โอ้ดอนทางอีก
นี่กับน้องชายนี่ย่านบ่ทันงานถึงนอนทาง
เออ
ขอขอบบุญขอบคุณ
<laughs>
อันแม่ยายตาเด้อขอบอกขอบใจที่ว่าอะไร ซอยเรือเออเอาดินเอาร่อนเขาและจ้าง ลูกหลานนี่แหละซ้ำจ้างเพิ่นก็แม่นหาเพิ่นก็แม่นนี่แหละหาพอได้ปันกันกินโดย
แม่นต่างหากันเนาะ อ่าเขาเขาเรื่องจ้างเนี่ยมันแพงเนาะไม่ตัวเนาะ
คันเว้าเรื่องจ้างมันก็แพงอันนี้เว้าเรื่องหา
<laughs> เรื่องหากันเนาะ
เออซอยกันว่าเพิ่นกับบ้านใกล้เฮือนเคียงแหน่คือยังเท่าน้อยก็ขอขอบอกขอบใจเด้อหน่อยเด้อซอยป่าซอยลุงได้อยู่ดีมีแห้งได้
อ่า ซอยกันเนาะ
ทั้งแม่ยายก็อาขอขอบบุญขอบคุณขอขอบอกขอบใจแม่ได้เด้อ
<laughs>
อืมบ่าวแสนผู้ดิวลงมาก็อา ขอบอกขอบใจหลายๆบ่าวแสนเอ้ยอยู่ดีมีแห้งได้บ่ได้เอา
โดย
อัน ครอบครัวมานำอีกมื้อนี้ <laughs> พอได้พอได้หัว
โดยมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้อยากมาอยู่ไปตู้เอ้ย
โดย
อยากมาอยู่แต่ว่าลูกลูกชายเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนมื้อนี้
โอ
อ่าก็เลยให้อ้ยู่นำลูกชายก่อนว่า
โดยขอขอบอกขอบใจหลายๆได้บ่าวแสนเอ้ยอยู่ดีมีแห้งได้
<laughs> โดย
เออไปมาทางใดก็ขอให้มีความสะดวกเด้ออย่ามีอันของอันค่าได้
โดยสาธุเนาะ
สาธุบ่าวแสน
อ่า เจ้าไปตู้ลืมแล้วจักกินนี่บ่
ฮะ
ว่าว่าจะบอกว่าจะแจ้งข่าวดีกินนี่เนาะ <laughs> แจ้งข่าวดีเพิ่มเติมอีกเนาะพี่น้องเนาะคือ
โดย
งบ โครงหลังคา แล้วก็ค่าสร้างพี่น้องเนาะก็คือตอนนี้มีแล้วไปตู้เด้อมีเข้ามาอีกแล้วเนาะเป็นเงินของทางแม่ยายตาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
เข้ามาอีกแล้วเป็นทาง อ่ามีมีมีโครงไม้เนาะโครงไม้แล้วก็ กับ อันค่าสร้าง แล้วก็ไม้เซลล่าตอนนี้นะแต่ว่าตัวอัน ตัวตัวสังกะสีอะยังยังบ่ทันได้ไล่เพราะว่าเรายังบ่ฮู้ว่าสิเบิดจักแผ่นเฮ็ดโครงขึ้นก่อนเนาะ
โดย โด
อ่าเฮ็ดโครงขึ้นก่อนไปตู้เอ้ย
ย โดย
เป็นจั่งใดแม่ตู้
โดย
ดีใจบ่บัดนี้
โดยสาธุคุณแม่เอ้ยในศาสตร์ผู้ขาดีอกดีใจเด้
ใกล้แล้วจับเข้ามาใกล้แล้วบัดนี้เนาะ
เออผู้ขาที่ได้บ้านได้เฮือนก็ย้อนแม่ยายตานี่แหละผู้ขาก็ขอขอบอกขอบใจแม่
<laughs>
เด้อขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงได้ เออตลอดทั้งครอบครัวเฮือนซ่านของแม่หั้นแหละว่า
โดย
เออขอให้แม่หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อบ่ให้แม่มีความเจ็บความไข้ได้ แม่เอ้ยที่ว่าได้ซอยลูกซอยหลานมาจนเกือบสิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว แต่ว่าผู้ขาก็ ขอนำจิตนำใจและต่อบุญแทนคุณแม่เด้อแม่เด้อสาธุแม่ บ่าวแสน
ใจแฮงบ่แม่ตู้
บ่าวแสนผมมาเป็นสะพอกสะพานกะผู้ขาก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆนะ
อ่าแม่ตู้เพิ่นดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย
อืมไปมาทางใดก็ ให้มีผู้ อีลูกกูหน้าจะไรบ่าวแสนเอ้ยบ่ให้มีผู้รังเกียจเกลียดซังจะไร
<laughs> โอ้ยสาธุแม่ตู้เอ้ยเนาะ
เออเฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้เจ้าหุ่งเฮืองเรืองเหลื่อม เออคือหมู่คือเพื่อนเด้ออันใดเจ้าก็อย่าสุตกต่ำไหลบ่าวแสนเอ้ยสาธุบุญคุณ
โดยโดย โดยสาธุเนาะพี่น้องเอ้ย
สาธุแม่ยายตา
อ่าเจ้าแม่ยายตาพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่น
โดยสาธุบุญคุณของแม่ผู้ขา
ช่วยๆเข้ามาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่อง
โดย
หลังคาพี่น้องเอ้ย อ่าผู้ใดอีกจักมื้อเนาะแม่ตู้เนาะมื้อต่อไปผู้ใดเดี๋ยวถ้าว่ามื้อใด
โดย
อ่านั่นเดี๋ยวบ่แสนสิสั่งมาให้เด้อเป็นไม้เด้อแม่ตู้เด้อ
โดยโดย
เป็นไม้มื้อมื้อนั้นก็ไปทะไปไปแล้วมื้อนั้นเนาะ ไป
โดย
ถามเบิ่งรายการไม้ที่ว่าช่างๆเพิ่นจดให้ไว้แล้ว
โดย
แต่ว่ามื้อนั้นน่ะยังบ่ทันได้มีแม่ตู้เอ้ยเนาะยังบ่ทันได้มีอีหลียังบ่ทันได้มีงบอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย บ่ก็สิมีหั้นแหละก็ย่าตัวไว้
<laughs> แต่ว่าพอดีว่าทางอัน อ่าแม่ตาเพิ่นก็พอดีไปถามเรื่องราคมราคาไม้แล้วก็ อ่าทางแม่เพิ่นก็ฝากมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่า อ่าจบทั้งค่าส้ร้างแล้วก็ทั้งค่าไม้
โดยโอ ยสาธุบุญคุณแม่เอ้ย
แต่ก็ไม้เชลล่าไม้เชลล่าอยากแพงเด้อแม่ตู้เอ้ยไม้เชลล่านี่ก็เป็นหมื่นพู้นเดะเราซื้อเฉพาะไม้
โดย
มาอัดทวนมันซื่อๆนะแพงตัวนั้นน่ะ
อืม อืม
อ่า ราคาไม้นี่ก็
จักแล้วผู้ขาก็บ่ฮู้หยังเอ้ยก็แล้วแต่ ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็แล้วแต่ทั้งอาญาแหละตัวนี้ผู้ขาบ่ฮู้ตัวนี้นี่
<laughs> อา โดยโดย
เออก็แล้วแต่ทั้งพ่อทั้งแม่และทั้งอาญาสิเฮ็ดให้แนวใดก็ก็บ่ได้ตีบ่ได้เลือก
เอามีแต่ อ่า
เออ
โดยโดย
เอาแนวถูกแนวหยังก็บ่ว่ากันอีสังก็บ่ได้ว่าผู้ขามันบ่มี
<laughs> โดยโดย
เออมีแม่เพิ่นมาซอยเหลืองสิผู้ขาก็พาดีใจ ภูมิใจที่สุดว่าโดย
ดีใจเนาะบ่ได้มี ทางใดอันว่าเขามาแจ้งข่าวเพิ่มเติมอีกบ่แม่ตู้
บ่บ่มีแล้วก็มิดเลย
อ๋อ
ที่แรกเราก็คิดเออที่แรกก็ว่า
เอาพี่น้องถ้าว่ามีผู้ใด ถ้าว่ามีท่านใดอยากช่วยเนาะพี่น้องเนาะหลังเพราะว่าโครงหลังคาเรานี่ก็
ทำอิฐ
อ่ามีแล้วเนาะอันงบโครงหลังคาบัดนี้ตัวสังกะสีโลซิ่งนี่ยังบ่ทันได้ไล่ถ้าว่าท่านใดอยาก
โดย
อ่าอยากรับหรือว่าอยากช่วย อ่าพอได้ช่วยๆกันผู้เล็กๆผู้น้อยๆก็ช่วยเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้แบ่งเบากันทางผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าท่านใดอยากช่วยนะ
โด ย
เพราะว่าที่แน่ๆก็ที่ว่าช่วยเข้ามาหนักๆอีหลีก็คือทางแม่ยายตาเพิ่นตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
แต่ว่าทางทางทางใดอยากช่วย
นักแล้วแม่ยายตาก็ดี
อ่าแต่ว่าทางใดอยากช่วยแบบว่าเพิ่มเติมอีกซี้นะพอได้แบ่งเบากันก็ก็ช่วยเข้ามาเพิ่มอีกก็ได้คือตัวสังกะสีนี่เนาะสังกะสีนี่ก็มันก็สิตกอยู่ประมาณ
โดย
สองหมื่น พู้นแหละ อ่าสังกะสีประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าสังกะสี
จังแล้วว่าน้ำผู้ขาวน้ำผู้ขาก็บ่ได้มุงสังกะสีใหม่จักเทื่อเนาะมีแต่สังกะสีขี้เมียง
<laughs> เรื่องสีเก่าบ่
โดยก็บ่ได้ซื้อหรอก เก็บเอา
<laughs> มันก็อยากแพงได้ไปตัวเอ้ยประมาณ สองหมื่น พุ่นแหละ
โดยสาธุ
สังกะสีก็ อยากแพงอยู่แต่ว่าเฮาเฮา
อืมบุญคุณทั้งเบาแสนก็แม่นเด้
เฮาขึ้นโครงแล้วก่อนเนาะ
อ
ขึ้นโครงแล้วแล้วก็จังสิไล่เบิ่งบัดนี้ว่าสิเบิดเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า
โดย
อ่าตัวมื้อนี้ก็เข้ามามาเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาเบิ่งทางกันน้องๆเพิ่นพากัน เอาดินเข้า เอาดินเข้าแล้วก็ มาแจ้งข่าวเพิ่มเติมอีกแม่ตัวเอ้ยมื้อนี้เด้อ
โดยสา
อ่า
ธุ
ก็เป็นหวัดได้เด้มื้อนี้ก็เด้อ
โดย
เว้าก็สิบ่อยากแจ้งปานใดเด้พี่น้องเอ้ยบ่แซ่ก็ได้
ก็เป็นคือกันแล้วจน
อ่าทุหลังตันเบิดแหละ
ป้ายานี่บ่ได้เด้
อ๋อตันเบิดแหละแม่ตัวเอ้ยทางนี้น่ะ
แม่น
<laughs> หายใจก็บ่ได้
เออไอพร้อม
เออโธ่
โดยย่าโดยโอ้ดีใจนำแล้ว
ว่า ดีใจแล้วแม่ตู้เนาะ
โดยดีใจย่าเอ
<laughs> ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
้ย โดยกินแล้ว
ได้หยังกินมื้อ
ตำบักหุ่งแล้วสู่พวกลูกพวกหลานกินแถวนี่
อ๋อ
เออ
ถือว่า อ่าสำเร็จไปอีกแล้วขั้นตอนอ่าเอาดินเข้าเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
ยังแต่ตัวหลังคาบัดนี้ และมื้อใดลูกเข้ามาก็สิสั่งเข้ามาเลยบัดนี้จักมื้อใดแม่ตู้เอ้ยเนาะ
โดยก็บ่ได้ว่า
อ่าฟังเบิ่ง อ่ามื้อใดบ่แซ่นเพราะว่ามื้อนี้ก็สิขึ้นไปอีกทางที่ว่าสิไปหาไอ้เวียงอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม จะมือใดเห็นหน้าย่าจังว่าย่าแล้วบ่ได้บ่มันเบิดเด้เด้เบิดแล้วแถวนี้มีแต่ว่าปุเอาน้ำใส่มันบ่บัดนี้
<laughs> แม่มีแต่ว่าเอามาหน้าไว้อะนะเพื่อมันอยู่มาอย่างได้แม่ตู้เอ้ย
โดย โดย
อ่าเอาใกล้สิได้เห็นแล้วกลุ่มราคาแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่ามีกลุ่มเข้ามาแล้ว
โดยสาธุย่าเอ้ย
<laughs> อ่าเนาะ เอาสิสิได้กลับบ้านได้อไปดูเด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย โดยสาธุขอบคุณขอบใจหลายย่าเอ้ยมันลมมันแรงไปมาทางใดก็
โดยโดย
ระเวียดระวังได้เด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยได้กายไปน้ำถอกน้ำทางไผเห็นก็ให้ผู้นั้นผู้นี้เอิ้นใส่เด้อย่าเด้อสาธุ
โดย โดยสาธุเนาะ
ให้บุญ
<laughs>
นำบุญส่งได้ย่าเอ้ย
อ่า โดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าโต อ่าสบายดีเด้อทางนั้นเด้อเนาะอาจารย์สิกลับบ้านเด้อบัดนี้เด้อ เออ <laughs> พากันไล่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ
เออพากันได้เงินแล้ว
เออ
แล้วสิไปทางไหนแล้วบัดนี้
<laughs> สิได้ว่าอันนั้นแหละได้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 กินนั่นแหละเอออยากกินได้ใช่ก็ซื้อกินเนาะ
โดย ใจหลายๆเด้อย่าเด้
เออ
อ
โดยโดย <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมารอเบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนทางน้องๆเพิ่นก็พากันเอาดินเข้าพี่น้องเอ้ยถือว่าเต็มเบิดแล้วบัดนี้เนาะเออ คักอีหลีพี่น้องเอ้ยพู้ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยโอ้ ครบบ่ได้เนาะโอ้ ถ้าว่าใส่ถ้าว่าบ่บ่บ่จ้างนี่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ หนักเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะดินนี่ก็เพื่อสิได้เพื่อสิเข้าเพื่อสิเข้านั่นเบิดนี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะธรรมดาเด้ เลิกเติบแต่ว่ายังบ่ทันได้แน่นเด้พี่น้องเอ้ย เอามาน้ำไว้นี่มันก็มันก็ยังสิยุบลงอีกอยู่ ยังสิยุบลงอีกอยู่พี่น้องเอ้ย ก็พอดีแล้วเนาะถ้าว่ามันยุบก็เอาตัวที่ว่ายังอีกดังหนึ่งอะมาเอามาใส่พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ แนมเบิ่งไกลๆนี่ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย <coughs> ดีอกดีใจกับทางแม่ตู้เพิ่นเนาะได้ข่าวดีเพิ่มเติมอีกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้งบหลังคุ้มหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่ยายตาเด้อเนาะพี่น้องเนาะทางแม่ยายตาเพิ่นก็ชดช่วยเข้ามา อยากให้ได้มีเรือนอยู่เรือนเช่าเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อยากให้สำให้แล้วหรือว่าสำเร็จนั่นแหละพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ เดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ให้ตลอดปลอดภัย เด้อเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอมีแต่ความสุขความเจริญ สาธุเนาะรวมถึงทาง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปพ่อแสน แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพ่อแสนไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ถ้าว่ามื้อนี้เนาะทางพ่อแสนเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็โอ้ยอยู่ตอนหลังพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ